อินเดียและบังกลาเทศสั่งอพยพประชาชนไม่ต่ำกว่าล้านคนเพื่อความปลอดภัยจากไซโคลนลูกแรกของอ่าวเบงกอลนะครับขณะที่เหตุดินถล่มที่ปาปัวนิวกินีเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีแนวโน้มที่จะรุนแรงมากขึ้นหลังจากศูนย์ภัยพิบัติแห่งชาติปาปัวนิวกินีคาดการณ์ว่ามีผู้เสียชีวิตไม่ต่ำกว่า 2,000 คนและรัฐบาลกำลังอยู่ระหว่างการประเมินการรับความช่วยเหลือจากนานาชาติคุณนริศรา คินิมานติดตามเรื่องนี้
ชาวปาปัวนิวกินีที่รอดชีวิตกำลังไว้ทุกข์ให้กับครอบครัวที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ดินถล่ม หลังมีผู้สูญหายและผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้น หลายคนต้องสูญเสียคนในครอบครัวเกือบทั้งหมด เช่นหญิงคนนี้ที่เสียญาติและคนในครอบครัวไปถึง 18 คน ความล่าช้าของการเข้าพื้นที่ทำให้ชาวบ้านต้องใช้ไม้หรือเครื่องมือที่มีพยายามขุดหาผู้รอดชีวิต แต่ความยากไม่ใช่แค่อุปกรณ์เท่านั้น กลับเป็นเศษซากกองหินขนาดใหญ่ที่ถล่มทับบ้านมากกว่า 150 หลังให้จมอยู่ใต้พื้น จำนวนผู้เสียชีวิตที่ถูกฝังอยู่รอบๆหมู่บ้านยัมบาลีในจังหวัดแอนกาทางตอนเหนือของประเทศ จากการคาดการณ์ผู้เสียชีวิตในช่วงเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 100 คน เพิ่มเป็น 670 คนในวันอาทิตย์ และล่าสุดคาดว่ามีมากกว่า 2,000 คน
But the problem is it is so deep, it's very difficult to recover the bodies from underneath the heavy debris. And the land is still sliding, rocks are continuing to fall. The pressure that is coupled with the heavy bulk on the ground that has not been affected, neighboring, however, the debris, is leading to cracks.
การระบุของขนาดภัยพิบัติเป็นเรื่องยาก เนื่องจากสภาพแวดล้อมที่ท้าทายในพื้นที่ แต่ข้อมูลจากธนาคารโลกระบุว่าปาปัวนิวกินีเป็นประเทศที่มีฝนตกชุกมากที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ซึ่งฝนที่ตกในตอนนี้พบว่ามีการเปลี่ยนแปลงจากวิกฤตสภาพภูมิอากาศ หมู่บ้านที่ห่างไกล การขาดแคลนโทรคมนาคม และการสู้รบแบบชนเผ่าทั่วทั้งจังหวัดทำให้การช่วยเหลือค่อนข้างช้า สื่อต่างประเทศรายงานตรงกันค่ะว่าสถานการณ์นั้นยังร้ายแรง รัฐบาลกำลังอยู่ระหว่างการตัดสินใจว่าจะขอการสนับสนุนจากนานาประเทศหรือไม่ภายในวันอังคารนี้ จากปาปัวนิวกินีมาที่สหรัฐอเมริกาที่กำลังเผชิญกับทอร์นาโด นี่เป็นนาทีชีวิตขณะที่ทอร์นาโดผ่านปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งในรัฐเท็กซัส ที่ผู้ใช้บัญชี X คนหนึ่งระบุว่า เขาและน้องสาวของเขาเข้าไปหลบภัยขณะที่ทอร์นาโดกำลังมาเมื่อคืนนี้ ทอร์นาโดกำลังแรงได้ก่อให้เกิดความเสียหายเป็นวงกว้างในหลายพื้นที่ของรัฐเท็กซัส โอคลาโฮมา อาร์คันซอ และเคนตักกี้ โดยเฉพาะเท็กซัส
There are now 106 Texas counties subject to a gubernatorial disaster declaration. That's more than a third of all Texas counties that are now subject to a disaster declaration.
ทุกปีทอร์นาโดประมาณ 1,200 ลูกเข้าโจมตีสหรัฐอเมริกา องค์การบริหารมหาสมุทรและบรรยากาศแห่งชาติตั้งข้อสังเกตว่า ทอร์นาโดสามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ไม่เฉพาะฤดูกาลของทอร์นาโดและเวลาที่อาจเปลี่ยนเท่านั้น แต่ยังรวมถึงสถานที่ที่ไม่เคยเกิดขึ้นก็อาจพบได้เช่นกัน นี่เป็นภาพเส้นทางของไซโคลนลิมาที่กำลังเคลื่อนตัวเข้าชายแดนบังคลาเทศอินเดีย ทางการบังคลาเทศมีคำสั่งให้อพยพประชาชนเกือบ 800,000 คนออกจากพื้นที่ แม้จะยังไม่เห็นความเสียหายมากนัก แต่บังคลาเทศนั้นได้ยกระดับการเตือนภัยของพายุเป็นระดับ 10 ซึ่งเป็นระดับสูงที่สุด ขณะที่อินเดียสั่งอพยพประชาชนกว่า 100,000 คนไปค่ายพักพิง เที่ยวบินระหว่างประเทศและในประเทศกว่า 50 เที่ยวได้ถูกยกเลิกในเมืองโกกาตาของอินเดีย แม้สถานการณ์อยู่ในช่วงเข้าสู่ฤดูมรสุม แต่จากข้อมูลพบว่าชายฝั่งของบังคลาเทศและอินเดียเผชิญกับพายุรุนแรงบ่อยครั้งตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมาจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ นริศรา คินิมาน Thai PBS รายงาน